เรารู้ค่ะว่า ทุกการประมูลงานของราชการมีมีใต้โต๊ะ มีเงินทอน เราไม่เคยคิดเลยนะว่าการก่อสร้างอะที่มันคือความปลอดภัย มันต้องมีคนเข้าไปอยู่เนี่ย
ค่ะ
เขาจะเอาเงินทอนกันถึงขนาดทำให้ตึกถล่มได้ไง
อืม
คือเรารู้มาเรารู้ว่าเวลาจะไปประมูลงานอีเวนต์อะไรเงี้ยเราก็ถูกต้องจ่ายเงินทอน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไม่งั้นงานไม่ได้ แต่เราหาหลักฐานไม่ได้อ่ะเราก็ทำอะไรไม่ได้เราก็แบบกล้ำกลืนฝืนทนเป็นประชาชนคนไทยอะไรเงี้ย
ค่ะ
แต่เหตุการณ์แบบนี้เนี่ยคือมันไม่ควรจะเกิดขึ้นอ่ะคุณโกงอะไรคือตึกถล่มแบบนี้ดิฉันว่าทุกคนที่เห็นเนี่ยคิดเหมือนกันว่ามันต้องมีคอร์รัปชัน
ค่ะ อืม ค่ะ วูบแรก
วูบแรกที่เห็นตึกถล่มลงมาและเป็นตึกสตงทุกคนคิดเหมือนกันว่ามันต้องมีคอร์รัปชัน
ค่ะ ค่ะ
วันนั้นน่ะดิฉันดีใจนะที่เห็นตึกถล่มดิฉันบอกว่าฟ้าดินฟ้องประชาชนแล้ว
ค่ะ อืม
ดินเนี่ยเนี่ยฟ้าดินเนี่ยเนี่ยฟ้องประชาชนว่ามีการโกงกัน
ค่ะ